สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ครับ TV 030 นะครับ มีฮอกตาเหี่ยวนะ volume 4 นะดูล็อตญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นี่เซตทั้งเซตเขาจะเป็นประมาณนี้ นี่เลยนะครับ เป็นตัวนี้นะ โอเคครับนี่ด้านหลังนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับหรือเป็นกำลังใจช่วยแชร์คลิปให้เราด้วยนะครับโอเค ตัวนี้ มีอยู่ 4 ชิ้นนะอันนี้ผมแกะมาแล้วก็โมเดล มา 3 ตัวนะครับแล้วก็ 3 ชิ้นไม่ใช่ 3 ตัวแล้วก็มีฐานนะไม่มีเสานะนี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวโมเดลกันก่อนนะเดี๋ยวผมไม่ดู ผมขอเสียบนี่ หัวเข้าไปปั๊บ มีฮอกมาแล้ว ตัวนี้ ดูหน้าตาคมมากๆนะครับหนวดเครา นี่ดูหมวกด้านข้างก็เท่ ด้านหน้าก็เท่ ด้านนี้ก็ยังเท่อีกนะครับดูมีฮอก ดูลายเสื้อซะก่อนนะครับนี่ผมจะดูลายเสื้อ อันนี้จะเป็น volume 4นะก็จะทำออกมาแรกๆเลยนะครับ ทำให้รายละเอียดของเขายังไม่เนียนเท่าไหร่นะแต่สำหรับผมนะมีฮอกตัวนี้แต่ว่าเท่แน่นอน ยืนกอดอกนะครับดูเข็มขัดไหม นี่เข็มขัด สร้อยคอ ที่เป็นมีดเล็กที่สู้กับโซโล นะครับ ส่วนนี้ด้านหลังนะครับ ยังมีติดดาบอีกทีหนึ่งนะ แล้วนี่ก็เป็นตาปั๊มนะครับ ของตัวมีฮอกตัวนี้นะฮะ ก่อนจะไปดูฐานเดี๋ยวผมให้ดูดาบก่อนนี่ดาบ ดูดิ ดาบนี่คือไฮไลท์ของตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือรายละเอียดนี่คมมากๆเห็นไหมครับ แล้วก็ ไม่แน่ใจนะสีตรงหรือเปล่านะแต่ว่า อยู่ในมังงะเป็นสีแดงซะงั้นนะครับ ก็ดาบเป็นดาบดำนะครับนี่ ใครที่ได้ตัวดีก็ดาบตรงครับบางตัวก็ดาบงอนะก็แล้วแต่ตัวนะครับ นี่ครับด้านหน้าด้านหลัง โอ้โหดาบดูดิ ดูดาบ นี่ฮะ ลงสีสวยมาก แล้วก็จะเอามาประกอบที่ ด้านหลังนะครับจะมีรูอยู่นะก็ ดันเข้าไป นะ ปุ๊บแค่นี้ มันจะล็อกกันพอดี นี่หมวกล็อกกันพอดีนะฮะ แล้วก็ถ้าพอเต็มๆก็จะเป็นอย่างนี้ มีไม้กางเขนอยู่ด้านหลังโอ้โหเป็นไง ดูสิครับ พอใส่เข้าไปแล้วแบบ เท่จริงๆครับตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะตัวนี้ราคาแบบ100 200อ่ะ200กว่าบาท นะ นี่คือฐานครับ นี่เลย นี่ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นั่นแหละครับคือมีฮอก ชายตาเหี่ยวนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกนะครับโอ้โหพอจัดไฟแล้วเป็นไงครับสวยมากๆดูดาบครับนี่ดูโอ้โหไม้กางเขนอยู่ด้านหลัง โอ้โหครับแล้วก็ชุดคลุมของเขานะฮะ จุดเด่นที่สุดของมีฮอกตัวนี้ก็คือ นอกจากหน้าตาแล้ว เห็นไหม โอ้โหไง ก็คือดาบของเขานั่นเองครับแล้วก็ลายเสื้อสีแดงแบบนี้ เคร่งขรึมนะฮะนี่ ใหญ่มากนะดาบครับ เป็นไง ดูด้านข้างยังเท่เลยดูครับนี่เห็นไหมฮะ พอมาดูเสื้อนี่กางเกง นี่ครับ สร้อยคอนะที่เป็นมีดลับซ่อนอยู่ด้านในก็มีเห็นไหมครับ นี่ครับสวยมากๆคล่องแคล่วนะครับ สมกับเป็นตัวที่แบบแฟนๆคิดว่าเท่จริงๆนะ ออกมาแต่ละฉากนี่เรียกว่าเท่จริงๆฮะ นี่ เอาละครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับมีฮอคครับสวยมากๆครับราคาดีด้วยนะครับไม่แพงฮะตัวนี้ฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ